สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะแมวตกใจเหรอ วิ่งชนประตูไปแล้วหรือเปล่า มาเจอกับพี่พลอยนะคะ วันนี้นะคะ พี่พลอยมาเปิดคลิปคนเดียว ก็เพราะว่าพี่พลอยนั้นจะแกล้งพี่ไนท์ค่ะ มีคนบอกว่าให้พี่พลอยอะแกล้งแบบ ยั่วพี่ไนท์อีก วันนี้นะคะ เราจะไม่ได้แค่ยั่วนะคะ จะทำให้มันแบบว่า พุพุ่งงง งง คืออะไรวะ คืออะไรวะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะ ทุกคน พี่พลอยคิดออกแล้วว่าพี่พลอยอ่ะจะแกล้งอะไรพี่ไหน ขออ่านคอมเมนต์แป๊บ
Five minutes later.
พี่พลอยคิดออกแล้วนะคะว่าพี่พลอยจะแกล้งอะไร เออ คือพี่พลอยนะคะจะแกล้งว่าแบบมีอารมณ์อะไม่ไหวแล้วแบบ แบบไม่ไหวแล้วอะจะต้องแบบเล่าร้อนแบบ ดูดิว่ามันจะทำยังไงแต่พี่พลอยว่าพี่ไนท์มันจะต้องจัดแน่ๆเลยอะแล้วเราก็จะต้องแบบ โกหกยังไงดีแล้วถ้าเกิดพี่พลอยโดนจัดอะคะน้องๆ เอาไงดีวะเออเอาเนี้ยแหละเนาะพี่พลอยนะคะก็จะแกล้งแบบว่า <laughs> เดี๋ยวเขาแบบตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะ แล้วพี่พลอยนะคะก็จะแอบตั้งกล้องวางไว้ตรงนั้นนะคะแล้วพี่พลอยก็จะเปิดหนังโป๊ค่ะ เปิดหนังโป๊ปลุกอารมณ์อะครับ อีไต อือ อ๋อ โอ้ my god รอพี่แนนมานะคะเดี๋ยวเปิดคลิปก่อน คลิปโป๊ คนอันนี้มันคือการแสดงนะ พี่พลอยไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก แต่พี่พลอยก็มีดีโด้มันเลอะเลยนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบว่าเสียงแบบ โอ้โจรบ้าแกออกไปเลยนะเอ้ยเอ้ย เราทำแบบนี้ อย่าไปดูเองนะน้องๆ พี่พลอยจะดูเป็นสตอรี่ เดี๋ยวเราต้องรอพี่ไนท์มานะพี่พลอยจะไม่เปิดนะคะเพราะเดี๋ยวมันมีเสียงดังออกไปเดี๋ยวน้องๆจะแบบว่าดูไม่ดีนะคะ พี่พลอยก็จะนอน รอพี่ไนท์มา
เฮ้ย หลับเหรอ
อืม
อะไรอะหลับหลับแต่โอ้โห ยังเย็นอยู่เลยหลับได้ไงเนี่ย
คือ
ฮะ
โอ้โห
ตื่น ตื่นได้แล้ว
เออ ไปไหนมา
ทำงานเนี่ยครับ ทำอะไรอ่ะ เออ
เออ
ไม่ต้องนอนแล้ว
เออ
ไง เด็ก
ครอบครัวที่ perfect มีลูกน่ารักน่ารักสักคน แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เราคิดไว้นะมันก็ได้พังลงไป ทุกคนเห็นผู้ชายที่ใส่หมวกคนนี้ไหมคะ คนนี้อ่ะเขาเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของเราพัง เขาเป็นพนักงานที่จัดแจงเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
อยู่กับแม่เป็นไงบ้างแม่เขาแกล้งหนูเปล่า
ส่วนสามีของเราเองคนที่ใส่แว่นเสื้อฟ้าเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจ
เฮ้ย อะไรเปิดอะไร
ที่รักครับ อีกสองวันน่ะผมจะไปทำธุระนะ
หนัง
ผมเนี่ยฝากกระเป๋าใบนี้ไว้กับคุณคุณรัก
เรื่องเล่า
โชคดีจริงๆค่ะ
ฉันเป็นผู้หญิง
ผมต่างหากล่ะที่โชคดีเพราะได้แต่งงานกับคุณ
อย่าไปก็ได้ นั่นไง
อ๋อที่รักครับ พรุ่งนี้น่ะผมจะไปทำงานที่โตเกียวนะ
โอ้
ผมอ่ะอยากจะฝากกระเป๋านี้ไว้กับคุณ
ทำงานที่โตเกียวนะคะ
นั่นคืออะไรคะเงินเหรอคะ
รู้ไหมคะ
สามีของเราเนี่ยก็เลยได้บอกกับเราว่าเก็บเงินไว้ใต้เตียงนะ
ที่รักครับ
เพราะว่าจะได้ปลอดภัย
โอ้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ เป็นความคิดที่ดีนะคะเวลานอนจะได้เข้าไปในมีของเรา
อ๋อโจรขึ้นบ้าน
ในบท
อ่ะเดินทางไปโต สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ดูอะไรเนี่ย
ผมมาเก็บกล่องเฟอร์นิเจอร์ครับ
หึ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ดูอะไรอ่ะ
เรื่องเล่า
ในตอนที่เขาเข้ามา นี่กล่องอยู่นี้ค่ะ ผมไม่ได้สนใจกล่องออกไป นี่คุณจะทำอะไรของคุณน่ะอย่านะ หยุด หยุดนะ
โจรโจร
ใจในนั้นไม่มีเงินสักบาทเลย
โจรมันจะ
อะไรกันเนี่ย เงินไปไหนหมด ถามก็ยังไม่ตอบเงินอยู่นี่ไปไหนหมด
มันจะ โจรโจรบ้านเอ้ย
เงินหายไปไหน
มันจะโจรเงินเอ้ยปล้นเงิน
เราเองก็ได้แต่คิด คิดในใจ อืม แล้วเงินมันหายไปไหน
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
ก็เลยสามีของเราบอกว่าฝากไว้ สวยเหมือนกันนะคะ แล้วเขาอ่ะก็ได้ผลักฉันลงเตียง แล้วเขาก็ได้จัดการข่มขืนฉัน พออีกสักพักสามีของฉันก็ได้โทรมา แล้วเขาก็ถามฉันว่ารู้แล้วใช่ไหม อยู่นั้นน่ะไม่มีเงิน เขาออกไปด้วย ฉันเองก็ได้แต่คิดในใจดีแล้วแหละที่เขาเอาเงินนั้นไป
อะไรอ่ะ
ฮะ
ด้วย เพราะว่าถ้าเอาไว้นี่เนี่ย
ดูอะไรอ่ะ
เรื่องเล่า
คงจะไม่เหลือสักบาทแน่เลย
เรื่องเล่าหรือหนังโป๊
คงเอาไปหมด และหลังจากนั้นนะเขาก็ยังได้กลับ
เรื่องเล่า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
อ้าวคันจริง คันจริงคันจริง
มึงเป็นอะไรอ่ะ มึงทำอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
มีดบาดมีดบาด
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
อ่ะ
เป็นอะไร ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
โดน
ฮะ
โดนหนังโป๊ โดนหนังโป๊
ดูหนังโป๊ ดูทำไม เป็นอะไร เอ้า
ไม่ไรลองก้มมาดูนี่สิ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยมีอารมณ์เหรอ
ก้มมาดูนี่สิ
ฮะ
ก้มมาสิ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เสร็จแล้ว เอาเอาไปเก็บด้วย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
มีอารมณ์มากเปียกเลย ปกติมันก็แบบว่าอยากแตกใส่หน้าน้อง อยากแตกใส่หน้าน้อง ทำไมจมูกแดงอย่างนั้นอ่ะอย่าบอกว่าน้ำแดงแล้วก็จมูกเหรอ
หายใจไม่ออกเลย
น้ำแตกใส่เข้าจมูกเหรอ ฮะใช่ไหมหรือไม่ใช่
โอ้
น้ำแตกใส่จมูกว่า
เข้าจมูก
ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ ใครอยากได้คลิปแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากให้พี่พลอยแกล้งอะไรพี่ไนท์อีกนะคะ บอกได้เลย อ้า อืออ้าอือ